ครูแจ็ค .ไทย สวัสดีครับผม จากรอบที่แล้วนะครับก็ได้พาทำวิดีโอสร้างภาพนะครับจังหวัดครับเป็นแบบ Text to Image นะครับ ช่วงนี้ครับกำลังฮิตเลยนะครับสำหรับ ตัว เอ ไอ นะครับที่ สร้างภาพนะครับเอารูปภาพนะครับมาแปลงเป็นภาพ Animation นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างในเพจที่ที่ มีเวลาว่างนะครับเพิ่งเพิ่งจะหัดทำนะครับ ก็อยากมา เผยแพร่ความรู้นะครับที่ได้นะครับ ก็หลักๆก็ใช้โปรแกรมเดิมนะครับ เหมือนโปรแกรมออกแบบข้อความนะครับ โอเคไม่เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับต้องขอฝาก เว็บไซต์ตรงนี้ด้วยนะครับ ครูแจ็ค .ไทย นะครับ รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ search ไปเลยนะครับ ครูแจ็ค .ไทย นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ มี หกร้อยหกสิบสาม คนต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการกดติดตามเป้าหมายก็อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ สำหรับเพจครับตอนนี้ก็มีประมาณผู้ติดตามก็ สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเริ่มแรกนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ ได้เตรียมข้อมูลไว้นะครับ ก็ไปที่เว็บ ครูแจ็ค .ไทย นะครับ หรือว่า จะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ คือ w w w ครูแจ็ค นะครับ .th นะครับผม ก็เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ภาษาไทยก็ได้ ก็ไปที่หน้าแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับมาที่มุมสาระนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์นี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็จะมาเจอที่หน้านี้ หลักการเหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องล็อกอินก่อนนะครับ เอาบัญชีที่เป็นของ Gmail แล้วกันนะครับ ล็อกอินไว้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ กดเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเรายังไม่ล็อกอินมันก็จะถามให้เราเข้าไปล็อกอินอีกครั้งนะครับ ในระหว่างนี้ก็ก็รอนะครับ ก็เหมือนเดิมครับอยู่ที่สเปคเครื่อง อาจจะอยู่ที่สเปคเครื่องแล้วก็ความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วย อ่าเรากดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มากด play ที่ตรงนี้นะครับ เรียกใช้ตรงนี้ก็กด play ได้เลยนะครับ เขาก็จะถามนะครับ กดเรียก ใช้ต่อ หลังจากนั้นก็กดเชื่อมต่อ Google Drive นะครับ เพราะว่ารูปภาพที่เราทำไปทั้งหมดนะครับ มันจะไปอยู่ใน Google Drive โอเค กดเชื่อมต่อ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกอีเมลของเรา กดเลือกลงมาเลือกเป็นอนุญาตนะครับ โอเค จากนั้นเราก็รอนะครับ ก็สังเกตเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของข้อความต่างๆก็ นี่ครับ มันก็จะ รันไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็รอให้มันขึ้น ลิงก์ที่สำหรับคลิกเข้าไป นะครับ จะเป็นในส่วนของ มีการเข้าไปเพิ่มรูปภาพต่างๆ ในระหว่างนี้นะครับ ในระหว่างที่เรารอเราก็ไปหารูปภาพเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ผมจะใช้รูปภาพในตัวนี้แล้วกัน นะครับ ผมก็จะไม่ใช้ในรูปภาพของ Freepik นะครับ dot com ไปหารูปภาพที่น่าจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เลือกเป็นโฟโต้นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นรูปภาพเป็นวิวของจังหวัดแล้วกันนะครับ ผมก็เลือกจังหวัด อุดรธานีมีหรือเปล่า ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็ นี่ครับชอบภาพไหนเป็นตัวอย่าง ภาพไหนก็ลองได้นะครับ จะไปที่ Google ก็ได้นะครับ อุดรธานี ผมลองเป็นคำชะโนดแล้วกัน คำชะโนดพิมพ์อย่างนี้ โอเค ก็หารูปภาพที่เรา ต้องการนะครับ เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน รูปภาพจาก ไทยท่องเที่ยวไทยนะครับ ขออนุญาตรูปภาพด้วย ก็บันทึก ผมมาไว้ที่ ส่วนส่วนแล้วกัน โอเคได้มารูปภาพหนึ่งรูปภาพแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็รอเหมือนเดิมนะครับ รออาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับ ในส่วนของ prompt นะครับ prompt ผมก็เตรียมไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีก็จะแตกต่าง ก็ใกล้เคียงกับไอ้ตัวแรกที่เราทำนะครับ ตัวอย่างที่ผมลองทำมาก็ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ถือว่าใกล้เคียงรูปภาพนะครับ รูปภาพทั้งส่วนของของคนก็ก็ใกล้เคียงนะครับ นี่ก็เป็นของจังหวัดหนองคายก็ถือว่าใกล้เคียงใกล้เคียงครับใกล้เคียงออกแบบ ไม่เป็นญี่ปุ่นมากนี่ครับก็เป็นภาพจังหวัดหนองบัวลำพูมุมสูง ก็ถือว่านี่ครับเป็นสนามหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับ จะเป็นของจังหวัดอุดรธานีนะครับ โอเคครับก็ในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวรอนะครับ ครับผมก็คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ โอเคลิงก์มาแล้วนะครับสำหรับเราที่จะไปที่คลิกลิงก์แรกตรงนี้นะครับ จะไปที่ลิงก์ Stable Diffusion นะครับ ก็รออย่างใจเย็นนะครับ Stable Diffusion ครับ Diffusion ตรงนี้ก็ พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับเลือกเป็นตัวนี้นะ แมนมาลูมิกนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับ into image to image ตรงนี้นะครับ ให้เราไปเลือกรูปภาพที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับ รูปภาพผมเป็นคำชะโนด โอเค ทีนี้เวลาปรับภาพนะครับ ให้เราเลือกตรง crop and resize นะครับ ตรงนี้ method ตรงนี้เลือกเป็น ดี พี เอ็ม สอง ทู glass นะ ส่วน step ตรงนี้เลือกเป็นปรับมาเป็นที่ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนขนาดรูปภาพนะครับ เราลองลากดู ผมจะเริ่มต้นที่อ่ะเอาความกว้างใช่ไหม เวลาเราเลือกเราจะเห็นขอบสีแดงนะครับ ถ้าเราอยากได้ภาพใหญ่แล้วก็ดึงขนาดความสูงขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ได้ เป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ แล้วกัน แล้วก็ความกว้างก็ ปรับเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ตามไซส์ขนาดรูปภาพ ในส่วนของ ControlNet นะครับ มาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง String ตัวนี้ก็ เอาเป็นประมาณสัก ถ้าที่ดีก็ประมาณ หกสิบห้าถึง ศูนย์จุดหกห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้ นี่ก็แล้วแต่ความชอบลองปรับดูนะครับ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับขนาดภาพนะครับ ControlNet นะครับ เลือกเป็นรูปภาพมาเหมือนเดิมนะครับ รูปเดิมนะครับ รูปเดียวกันนะครับ ให้เรา ติ๊กถูกตรงนี้นะ Enable แล้วก็ Pixel Perfect ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ เวลาเรา render ภาพจะได้ เห็นตัวอย่าง แล้วก็เลือก เป็น ตัวนี้นะครับ อ่านว่าอะไรภาษาอังกฤษอ่านว่า Liner หรือเปล่า <laughs> ต้องขออภัยด้วยไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ต่อไปเราก็เลือกเป็นตัวนี้นะ ติ๊กถูกตรงนี้นะ ทีละสเต็ปเลยนะครับ ตัวแรกนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองลองปรับ control ตรงนี้ เป็นสักเก้าแล้วกัน การตั้งค่ามีแค่นี้นะครับ จากนั้นให้เรากดตรงนี้นะ อย่าลืมนะ เวลาเรา เพิ่มภาพเสร็จแล้วนะครับ เป็นตัวลูกระเบิดนี่แหละ มันก็จะทำการแปลงภาพให้เรานะครับ ในระหว่างรอเราก็ไปก๊อปนะครับ Copy พร้อมพร้อมตัวนี้นะครับ ที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้นะครับ Copy มา แล้วเปลี่ยนจากตรงนี้แล้วกันจาก Movement Movement ตรงนี้เปลี่ยนเป็นวัดคำชะโนด โอเค ครับก็ เป็นประมาณนี้อ่าเมื่อเราได้ภาพแบบนี้มานะครับ จริงพร้อมเราจะเขียนอธิบายแบบยังไงก็ได้นะครับ ตามตัวอย่างผมก็ทำประมาณนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นกด generate ตรงนี้ ก็ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ดูซิมันรันให้เราหรือเปล่า ถ้าเราทำภาพไปเยอะๆนะครับ บางทีมันก็มีข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัดในที่นี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น จี พี ยู นะครับ ถ้ามันเต็มหรือว่ามันมีปัญหานะครับ หรือว่ามันทำไปแล้วมัน error นะครับ เราก็เปลี่ยนอีเมลนะครับ เปลี่ยนอีเมลลองลองทำใหม่ก็ได้นะครับ ก็ก็น่าจะหายนะครับ โดยส่วนตัวผมก็ก็ลองทำประมาณนี้ดูก็ก็ก็ได้นะครับ ทำอีเมลไป เอาอีเมลอันอื่นทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากได้ภาพเยอะนะ ไม่แน่ใจว่ามันจำกัด มีข้อจำกัดยังไงบ้างนะครับ เอาเอาปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ แก้ไขปัญหาปัญหาแบบลวกๆไปก่อน ก็ตอนนี้ภาพก็กำลัง มันก็กำลังสร้างภาพให้เรานะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนโอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับโอ้สวยงามครับ ครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ สำหรับวัดป่าคำชะโนดนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนหรือว่านักเรียนหรือว่าท่านไหนที่สนใจทำก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ต้องเตรียม ไม่แน่ใจว่าบางคนถามมาว่าทำในโทรศัพท์ได้ไหม ไม่แน่ใจนะ ก็ยังไม่เคยลองนะครับ นี่ผมก็ทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นรูป รูปของคนล่ะ อ่ะ ครับผม เป็นทีมฟุตบอลแล้วกัน เอารูปไหนดีเอารูปนี้แล้วกันนะครับ สีสดดี ก็กดตรงนี้นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนภาพกด X ออกไปเลย แล้วก็ไปที่เลือกรูปภาพเหมือนเดิม การปรับภาพเราก็ลองปรับตรงนี้นะครับ ให้ก็ดึงออกแค่นั้นนะครับ กดออกตรงนี้ก่อนนะครับ กด close ออกต้องเป็นรูปภาพเดียวกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ก็ดู generate ดูอีกรอบหนึ่ง ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการทำประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ลองไปเปลี่ยนพร้อมตรงนี้ก่อน ฟุตบอลทีม แมน หายไปไหนแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ อ๋อ มาแล้วนะครับ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับรูปภาพ เป็นเกี่ยวกับบุคคลนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าใกล้เคียงหรือเปล่า <laughs> เขาบิดเบี้ยวไปเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ลองไปปรับดูไปไปทำดูนะครับสำหรับคนที่ อยากลองตามกระแสช่วงนี้นะครับ เห็นเยอะกันเหลือเกินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำกันผ่านทางช่องทางไหนผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากอยากทำนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ก็สำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์ก็ลองไปทำดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะครับ ฝากของเพจ Facebook นะครับ ครูแจ็ค ดอท ไทย นะครับ ฝากไปกดติดตาม นะครับให้ด้วยนะครับ ผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง แล้วก็ ทาง YouTube Channel นะครับ ครูแจ็ค ดอท ไทย เหมือนกันนะครับ นี่ก็มีประมาณ หกร้อยหกสิบสาม คนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ หรือว่าใครที่มีเทคนิคดีๆอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์ของ ใน YouTube Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ